และน้องพีชก็จะเดินขึ้นไปสะพานตรงนู้นเป็นสะพานกระจก ชันมากๆเดี๋ยวก็ลงอีก มองกระจกข้างล่างค่ะ ตรงนี้ก็สวยแต่ดูวิวข้างล่างสิเป็นดอกไม้เต็มเลย วิวรอบๆสวยมากเลยเป็นภูเขาค่ะ นู่นเต็มเลยจะ ตอนนี้นะลูกพี่อยู่ที่วัดเขาตะแบกค่ะ เดี๋ยวนะลูกพี่จะขึ้นไปดูสกายวอล์กดูซิว่าจะ สูงหรือว่าน่ากลัวแค่ไหน
แล้วพร้อมหรือยังล่ะคะ
พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวนะลูกพี่จะเอาโบขึ้นไปผูกข้างบนค่ะ
สีอะไรดีคะ
เอาสี ส้ม
สีส้มเหรอคะ
ไก่ หมู ลิง เขียนชื่อเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปทางนี้กันเลยค่ะ จริงๆผูกต้นไม้ตรงนั้นก็ได้ ว้าว ฮะ อีวิจูเรเป มา โอ้โหสูงกว่าโลก
เดินไปไหนคะ
เดินไปสะพานกระจกตรงนู้นเดี๋ยวพี่ก็จะไป ผูกโบตรงนู้นด้วย สูงมาก
กล้าขึ้นเหรอ
กล้าขึ้นค่ะ แล้วพี่ต้องเดินอ้อมภูเขาลูกนี้ค่ะและน้องพีชก็จะเดินขึ้นไปสะพานตรงนู้นเป็นสะพานกระจก สูงมากเลย
แล้วเดินอ้อมจะเดินไหวไหมคะ
ไหวค่ะ โอ้โหเราต้องอ้อมภูเขาไปสูงมากเลย นี่คือภูเขาจริงๆด้วยนะ ช่วยเลย ว้าวดอกไม้สวยจังยายดู สวยมากๆเลย ตอนนี้น้องพินเริ่มขึ้นเขาแล้วค่ะ <laughs> โอ้โห ยังไม่เหนื่อยเลยค่ะ โอ้โห คนผูกตรงนี้เยอะเลยแน่นมาก
แล้วหนูจะไปผูกตรงไหนดีคะ
ผูกข้างบนตรงสะพานกระจกเลยค่ะ โอ้โหสามต้นนี้คนผูกเต็มเลย ภูเขา ลงภูเขากันเลยไหม ภูเขาภูเขาภูเขา ตอนนี้ลงภูเขาแล้ว ยุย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  ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น ทางขึ้นชันมากเลยค่ะตอนนี้ อุ้ย ฮะ อุ้ย ชันมากมากเดี๋ยวก็ลงอีก ลงขึ้นลงขึ้น ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ข้างๆทางมีแต่ป่าทั้งนั้นเลยค่ะทางชันด้วย ขอพักก่อนได้ไหม เอ้ย ตอนนี้แบตเหลือ 50% ทางชันสุดๆเลย แล้วจะทำยังไงดี ใกล้ถึงเลยยัง ถึงข้างบนแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปสะพานกระจกกัน รองเท้าพีชหลุดเมื่อกี้ ดอกไม้ร่วงเต็มเลยค่ะ ว้าว ขอนั่งพักก่อนนะคะไม่ไหวแล้ว ซื้อบัตรตรงนี้ค่ะวันละ40 บาท ขึ้นไปตรงนี้กันค่ะ เขาให้ใส่ถุงเท้าด้วยค่ะ น้องลูกพีชเดินได้สบายเลยค่ะ ที่นี่สวยมากเลยแล้วก็สูงด้วยแล้วก็มีต้นไม้เยอะเพราะว่าที่นี่เป็นภูเขา เป็นวัดด้วย แล้วก็สะพานกระจก มองกระจกข้างล่างค่ะ เห็นแต่ดอกไม้สีเหลืองเต็มไปหมดเลย
สูงไหม
สูงมากเลย ว้าว เหมือนเราเดินอยู่ข้างล่างแต่เราไม่ตก วิวรอบๆสวยมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็สวยแต่ดูวิวข้างล่างสิเป็นดอกไม้เต็มเลย เห็นชัดเลยด้วยสวยมากๆเลยค่ะ
วิวรอบๆสวยไหมคะ
วิวรอบๆสวยมากเลยเป็นภูเขาค่ะ นู่นเต็มเลย
สนุกไหมคะวันนี้
สนุกมากเลยค่ะ
วิวเป็นไงคะ
วิวสวยมากเลยก็มองข้างล่างเป็นดอกไม้สีเหลือง เสร็จแล้ว จะ ตรงนี้เป็นฐานพระค่ะ ข้างบนยังไม่เสร็จเพราะว่ามีพระอีก ยังทำไม่เสร็จเลยค่ะ ทีละนิด ติ๊บ ทีละนิด ตอนนี้ถึงทางลงแล้วค่ะนะลูกพีชซื้อน้ำมะพร้าวมากินเพราะว่านะลูกพีชหิวน้ำมากแล้วก็ขึ้นเขานานด้วย
หมดแรงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอน เมื่อกี้เหลือ 50% แต่ตอนนี้นะเราพีเหลือ 100% แล้ว
ไหนทางลง
นู่น
เตรียมเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ น้องลูกพีเดินขึ้นไปข้างบนมาแล้วค่ะ น้องลูกพีเดินอ้อมจากภูเขาอ่ะ จนไปถึงสกายวอล์กสูงมากเลยค่ะ แล้วก็สวยด้วยบนสกายวอล์กอ่ะ
เดินไปตรงสะพานนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสะพานนี้ค่ะ
แล้วก็อ้อมภูเขา
ใช่ วันนี้คลิปจบแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นาและพีด้วยนะคะ ฝากกดติดตามตรงนี้ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย